อะระหะโต สัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อะว่าน้ำจับศอกกันเด้อ นะบูชา
นะบูชา
มิบูชา
มิบูชา
พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธัมมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ปฏิบัติบูชา
ปฏิบัติบูชา
คารวะบูชา
คารวะบูชา
สังฆทานบูชา
สังฆทานบูชา
ผ้าป่าบูชา
ผ้าป่าบูชา
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
องค์พระพุทธเจ้า
องค์พระพุทธเจ้า
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
องค์บรมครู
องค์บรมครู
องค์ผู้นำสร้าง
องค์ผู้นำสร้าง
ผู้เจ้าโลก
ผู้เจ้าโลก
ผู้เจ้าธรรม
ผู้เจ้าธรรม
เจ้าสังขาร
เจ้าสังขาร
เจ้าวิญญาณ
เจ้าวิญญาณ
องค์พระศรีอริยะ
องค์พระศรีอริยะ
เมตไตโย
เมตโย
ผู้ขาดทั้งหลาย
ผู้ข้าทั้งหลาย
ขอคารวะ
ขอคารวะ
ขอเพิ่งพระบารมี
ขอเพิ่งพระบารมี
ขออาราธนา
ขออาราธนา
อำนาจพระบารมี
อำนาจพระบารมี
พระพุทธองค์ท่าน
พระพุทธองค์ท่าน
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
รับเครื่องสักการะ
รับเครื่องสักการะ
เป็นสังฆทาน
เป็นสังฆทาน
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าด้วยเถิด
ของข้าพเจ้าด้วยเถิด
สาธุ ขอบอกกล่าว
สาธุ ขอบอกกล่าว
อาราธนา
อาราธนา
พระบารมี
พระบารมี
สิบหกชั้นฟ้า
สิบหกชั้นฟ้า
สิบห้าชั้นดิน
สิบห้าชั้นดิน
ผู้มีฤทธานุภาพ
ผู้มีฤทธานุภาพ
ทุกชั้นทุกวิมาน
ทุกชั้นทุกวิมาน
เป็นพยาน
เป็นพยาน
ให้ผู้ขาทั้งหลายได้เด้อ
ให้ผู้ข้าทั้งหลายได้เด้อ
ได้ร่วมกินร่วมทาน
ได้ร่วมกินร่วมทาน
ถวายสังฆทาน
ทาน
ผ้าป่า
ผ้าป่า
ต่อพระบารมี
ต่อพระบารมี
พระพุทธองค์
พระพุทธองค์
ในมื้อนี้
ในมื้อนี้
ตามสัญญา
ตามสัญญา
บุญใด
บุญใด
กุศลใด
กุศลใด
บารมีอันใด
บารมีอันใด
ที่ผู้ขาตั้งใจ
ที่ผู้ข้าตั้งใจ
ทานในมื้อนี้
ทานในมื้อนี้
ปฏิบัติถวายในมื้อนี้
ปฏิบัติ
ผู้ขาขอแบ่งครึ่ง
ข้าขอแบ่งครึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ให้พ่อให้แม่
ให้พ่อให้แม่
พ่อใหญ่แม่ใหญ่
ใหญ่แม่ใหญ่
ปู่ทวดย่าทวด
ปู่ทวดย่าทวด
ญาติพี่น้อง ของผู้ขา สุผู้สุคน
ชีวิตคือการเดินทางไปกับสิ่งที่เรารัก
สุผู้สุคน
สุคน
ทุกดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณ
ที่ตกทุกข์ได้ยาก มาหับเอาเด้อ ภูมิบ้านภูมิซอง ภูมิวัดภูมิว่า มาหับเอาน้ำกัน ผู้ขาแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง
แบ่งให้ครึ่งหนึ่ง
เราพญานาค
พญานาค
ทุกมวลหมู่เรา
หมู่เรา
ที่ตกค้าง
ที่ตกค้าง
ยังบ่ทันได้ส่วนบุญ
ยังบ่ทันได้ส่วนบุญ
มาที่หลัง
มาทีหลัง
ในมื้อนี้
ในมื้อนี้
มาหับเอาเด้อ สาธุ แบ่งให้ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่ง ผู้ข้าขอแบ่งปัน ให้เจ้ากรรมนายเวร ของผู้ข้าโดยเฉพาะ กรรมใดเวรใด ที่ผู้ข้าได้กระทำ ทั้งบริโภค ปลากระดี กบเขียดกระสร้าง งัวก็ตาม หมูก็สร้าง มีแต่กิน มีสติปัญญา มีกำลังวังชา ย้อนกินพวกท่านทั้งหลาย แต่บ่เคยเฮ็ดบุญให้จักเทื่อ เพราะขี้ถี่ มันก็ฮู้มื้อนี้ มาหับเอาเด้อ ผู้ข้าก็เฮ็ดให้หน่อยพะโล สิเฮ็ดให้อีกอยู่ ฮู้แล้ว หลวงพ่อเสริมบอกแล้ว ผู้ข้าสิบ่ลืม สาธุ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ที่ลูกหลานได้กตัญญู ได้ไถ่บาป ได้เอื้ออาทร ขอให้ทุกดวงวิญญาณ อโหสิกรรม อโหสิเวร ซึ่งกันและกัน ขอให้ท่านทั้งหลาย ที่ผู้ข้าได้เอ่ยนาม จงได้เข้าสู่ พระศาสนา พระศรีอริยะ เมตไตโย ทุกรูปทุกนามเทิน สาธุ อืมเอาฝ่าย เอาฝ่ายพระมาเด้อผม ฝ่าย ของฝ่ายมาไว้ฝ่ายมีมวลฝ่ายบ่ เออเอามามวลหนึ่งก็ได้พุ่นไปพาดกอง สังฆทาน
นี่กับพระพระพระนี่
เจ้าอาวาสพระหลังใดนี่
หลังไง
หลังใหญ่นี่บ่เศร้านะ จักบ่ เก็บเงินบ่อยู่อีหยังมันสิบ่แล้วมันสิคุกคักเบิดมาหลังนี่ เสลอไปอยู่หันเราก็เบิดแล้ว บ่เป็นเบิดซื่อๆเด้อบัดสิได้เมียพร้อม ให้เศร้าเด้อเสื้อกับเสื้อบ่เสื้อกันแล้ว โตไผโตมันวัดไผวัดเพิ่น เอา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 โค้งขึ้นสูงๆแน่ อย่าไปถึงโยมเขาเอามันใส่เสานี่เฮ้ย เออใส่เสาเต็นน่ะ เอาฝ่ายม้วนนั่นอย่าไปก่อใส่กันที่ล่ะอย่าไปจับนะเพิ่น อันนี้ไปซักอนิจจาให้วิญญาณเขาตัว จะอยากไปไว้สมบู